สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปการทดสอบเครื่อง DeWalt ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เป็นรุ่น ดี สองแปดเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับตัดเหล็กนะครับ ก็ นี่นะครับเป็นแท่นตัดไฟเบอร์นะครับ จริงๆซื้อมาใช้งานเล็กๆน้อยๆภายในบ้านนะครับ มีการตัดเหล็กไปบ้างแล้วนะครับ หลายชิ้นแล้วครับเวลาตัดนะครับก็รู้สึกว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแชร์ให้ดูนะครับ ว่าถ้าหากว่าบางท่านนะครับ ที่กำลังมองหาแท่นตัดไฟเบอร์อยู่นะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่ ผมได้ซื้อมาทดลองใช้นะครับ แล้วก็มาแนะนำบอกต่อนะครับ อย่าง DeWalt เนี่ยเขาก็เหมาะสำหรับงานหนักได้นะครับงานเบางานหนักก็สบายเลยครับอาจจะเป็นเหล็กที่ทุกท่านคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับก็ นี่จะเป็นเหล็กกล่องนะครับอันนี้จะเป็น คล้ายๆเหล็กตัว C นะครับ ที่เราเห็นนิยมบ่อยนะครับในการ ขึ้นโครงอะไรพวกนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับไม่ไม่ไม่ยากนะครับ ควรจะดันชิ้นงานเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวจับเร็วด้วยนะครับแล้วก็ เนี่ยสมมติถ้าเราจะจับเร็วนะครับ ก็ยกขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็ กดตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ ขังครับให้แน่นๆเลยครับ อันนี้ก็คือเราปรับองศาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองตัดกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับประกายไฟนะครับสะเก็ดเนี่ยจะออกทางด้านนี้นะครับ เปิดตรงนี้ออกไปด้วยนะครับ แล้วก็มีแว่นตาสักชิ้นนึงนะครับ เวลาตัดเหล็กนะครับ ก็ไม่ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ค่อยๆตัดแล้วก็ กดลงมาเรื่อยๆนะครับ อย่าไปกดแรงนะครับ เดี๋ยวใบจะ แตกหักได้นะครับ นะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวให้ ทุกคนได้ดูชิ้นงานก่อนนะครับ นี่นะครับจะเป็นชิ้นงานที่ได้นะครับ ก็ค่อนข้างเรียบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองเหล็กกล่องอันนี้บ้างนะครับ ก็ค่อนข้าง หนาอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ ที่เราตัดออกมาเมื่อสักครู่นะครับ ผมว่าก็ เรียบสนิทใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ดูสังเกตจากใบนะครับ ยังเนียบอยู่เลยนะครับก็คือพวกอย่างถ้าใบที่ได้คุณภาพได้มาตรฐานเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ ใช้งานได้นานนะครับแล้วก็ตัดได้บ่อยหลายครั้งนะครับสังเกตดูแล้วครับ ไม่ไม่ค่อยมีร่องรอย ตกค้างไว้นะครับ เนี่ยนะครับสังเกตใบนะครับค่อนข้างจะยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมตัดไปหลายชิ้นแล้วนะครับกับเครื่องนี้นะครับอย่างเช่นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับก็เคยทดลองตัดไปแล้วนะครับก็ตัดได้นะครับเดี๋ยวลองตัดเหล็กอันนี้บ้างนะครับที่จะตัดเหล็กอันนี้นะครับเนื่องจากว่าทางด้านนี้นะครับจะมีพลาสติกติดอยู่นะครับ ซึ่งใช้ไขควงแล้วก็ไม่ออกนะครับถือโอกาสตัดออกเลยนะครับ นี่นะครับตรงหัวนี้นะครับก็จะมีพลาสติกติดอยู่นะครับก็ ผมก็เลย ตัดซะเลยนะครับเนี้ยนะครับก็จะมีเศษไว้ให้หน่อยนะครับก็อาจจะต้องใช้เครื่องเจียเพื่อให้ชิ้นงานสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับก็เป็นการสาธิตเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ การตัดชิ้นงานนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ